การฝึกจิตใจให้ไม่ตกใจในสถานการณ์ไม่คาดฝัน สวัสดีครับค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่สำคัญมากสำหรับการใช้ชีวิตในโลกที่ไม่แน่นอนและเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานั่นคือ การฝึกจิตใจให้ไม่ตกใจในสถานการณ์ไม่คาดฝัน ทุกคนคงเคยเจอเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกตื่นตระหนกไม่ว่าจะเป็นข่าวร้าย การประสบอุบัติเหตุ หรือสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีการเตรียมตัวพร้อมการจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ และทำให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้เป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเราสามารถฝึกฝนจิตใจของเราให้รับมือได้ดีขึ้น วันนี้ผมดิฉันจะมาแบ่งปัน 5 วิธีที่จะช่วยฝึกจิตใจให้เข้มแข็งในยามที่เผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน 1. การฝึกสติ Mindfulness การฝึกสติเป็นวิธีที่ช่วยให้เรามีสมาธิอยู่กับปัจจุบัน ไม่ปล่อยให้ความคิดพาเราไปที่ความกลัวหรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต การฝึกสติสามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยการหายใจเข้าออกอย่างลึกๆ และโฟกัสที่ลมหายใจนี่จะช่วยทำให้จิตใจสงบ และสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ดียิ่งขึ้น 2. การฝึกหายใจ Breathing Techniques เมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ที่น่ากลัวหรือเครียดร่างกายจะตอบสนอง โดยการหายใจเร็วขึ้น ซึ่งอาจทำให้เรารู้สึกตื่นตระหนกยิ่งขึ้น การฝึกหายใจช้าๆลึกๆ จะช่วยลดระดับความเครียดและทำให้จิตใจกลับมาอยู่ในสภาวะสงบ 3. การคิดในเชิงบวก Positive Thinking การฝึกจิตให้มองหาสิ่งที่ดีในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จะช่วยเปลี่ยน ทัศนคติจากความกลัวหรือความกังวล เป็นโอกาสในการเรียนรู้ลองถามตัวเองว่ามีอะไรบ้างที่เราจะเรียนรู้ได้จากสถานการณ์นี้ การมองหาข้อดีและเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้จิตใจเข้มแข็งขึ้น 4. การเตรียมความพร้อมทางจิตใจ Mental Preparedness เราสามารถเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝันได้ โดยการคิดถึงสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น และวางแผนรับมือการฝึกคิดถึงการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน จะช่วยให้เรามีความมั่นใจเมื่อเกิดเหตุการณ์จริง และไม่รู้สึกตกใจเกินไป 5. การรับรู้และยอมรับอารมณ์ Emotional Acceptance สิ่งสำคัญคือการยอมรับว่าความกลัวและความตกใจเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ การปฏิเสธ อารมณ์เหล่านี้อาจทำให้เราเครียดมากขึ้น แต่การยอมรับและปล่อยให้มันผ่านไปจะทำให้เรารับมือได้ดีขึ้น การฝึกใจให้รู้จักอารมณ์ของตัวเอง และยอมรับมันเป็นการฝึกที่มีพลังอย่างมากในการทำให้จิตใจสงบ สรุปทุกคนมีโอกาสที่จะเผชิญกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน ซึ่งสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือการเตรียมจิตใจให้พร้อมอายุเสมอฝึกสติฝึกการหายใจ และฝึกคิดบวกทั้งหมดนี้จะช่วยให้เรารับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างมั่นใจ และมีสติมากยิ่งขึ้น ขอบคุณทุกคนที่รับชมถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้กับเพื่อนๆที่อาจต้องการกำลังใจในยามเผชิญสถานการณ์ยากๆนะครับค่ะ ขอบคุณและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับค่ะ